ดาก้อนบอลเริ่มต้นการตามหาความรักและเดินทางผ่านสวรรค์ตอนที่ 172 หลังจากเขียนบทพิเศษของราชวงศ์หยานใหญ่แล้ว บทเรื่องคนชั่วก็จบลงอย่างน่าพอใจทีเดียว อย่างไรก็ตามในบทความต่อๆไป ฉันอาจให้ตระกูลเป่ยไคเดินทางกลับไปสู่โลกหลังความตายของคนชั่วอีกครั้ง นั่นคืออารยธรรมสมัยใหม่ของโลกนี้ แน่นอนว่าฉันอาจเพิ่มเรื่องราวของภาพยนตร์หรือแอนิเมชันเป็นพื้นหลังในโลกอารยธรรมสมัยใหม่นี้ เช่น การรวมพล็อตเรื่องนางฟ้าบาลาลาเข้ากับโลกนี้ อย่างไรก็ตามนี่เป็นเพียงแผนเบื้องต้นเท่านั้น เมื่อถึงเวลาที่จะเขียนเกี่ยวกับโลกนี้ บางทีผลงานอื่นๆ หรือโลกที่ฉันสร้างขึ้นเองอาจใช้เป็นพื้นหลัง สำหรับตระกูลเป่ยไคโลกต่อไปที่จะไปฉันได้กำหนดไว้ว่าเป็นหัวเซียของอารยธรรมสมัยใหม่ ต่อต้านความกลมกลืน ส่วนผลงานหัวเซียนั้น โปรดไปที่ข้อความหลักเพื่อค้นหา อย่างไรก็ตามเนื่องจากเกี่ยวข้องกับพล็อตเรื่องของอารยธรรมสมัยใหม่ จึงจะมีคำศัพท์จำนวนมากที่ไม่สามารถปรากฏชัดเจนในข้อความหลัก ดังนั้นเพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้ข้อความเต็มไปด้วยคำว่า ต่อต้านความสามัคคี ผู้เขียนจะแสดงคำที่กลมกลืนกันบางคำที่ฉันอาจต้องใช้ ก่อนอื่นเลย ชื่อของประเทศต่างๆในโลก ต่อต้านความสามัคคี ฉันเคยอ่านบทความที่เพื่อนเขียนไว้หลายบทความแล้ว และก็มีชื่อประเทศต่างๆ เช่น Beautiful Country Chicken Foot Basin Country India Bear Country Banana Country Lighthouse Country และ Mountain Country ชื่อของประเทศเหล่านี้ทำให้ฉันรู้สึกสับสนในตอนนั้น เพราะนอกจาก Beautiful Country และอินเดียแล้ว ฉันไม่รู้ว่าชื่ออื่นๆที่อ้างถึงคือประเทศไหน ดังนั้นในบทความก่อนหน้านี้ ฉันจึงใช้ตัวอักษรที่ออกเสียงเหมือนกันในการเขียนชื่อประเทศบางประเทศที่ทุกคนสามารถเข้าใจได้ในทันที เช่น Beautiful Country Ghana รัสเซีย Silver Country Ireland England เยอรมนี และวาติกัน นอกจากชื่อประเทศต่างๆข้างต้นแล้ว ตอนนี้ให้เพิ่มชื่อประเทศอื่นๆ ที่อาจปรากฏในอารยธรรมสมัยใหม่ด้วย ได้แก่ ฝรั่งเศส เนเธอร์แลนด์ เม็กซิโก ลักเซมเบิร์ก โมนาโก โอดิลี ฮังการี สวิตเซอร์แลนด์ โปแลนด์ อาเลียน ยูเครน สเปน โปรตุเกส อิตาลี กรีซ ไอจี ลิเบีย ซูดาน โซมาเลีย ยูกันดา โมร็อกโก โอดาเลีย สโนว์เฟลก เอธิโอเปีย เป็นต้น อย่างไรก็ตามมีการใช้ตัวอักษรพ้องเสียงบางตัวเพื่อแทนที่ เราถูกเรียกว่าหัวเซียที่นี่ และเซียวริซือยังคงถูกเรียกว่าตงเต่า เพื่อนบ้านของเราคือ ไวมิงกูเฉาเซียนหางกัวไทเกอร์เหล่าโวเนปาล เมียนเตียน เย่หนาน ฟิลิปปินส์ มะละกาเหวินไหลอัฟฟาน ปากีสถาน ยินโดนีเซีย เป็นต้น และชื่อของผู้ปกครองของแต่ละประเทศ คือ จูซี่จงถง จงลี่โชเซียง เป็นต้น ชื่อเมืองของกูโอเจีย หัวเซีย เบอีจิกซิง ซ่างไห่ เทียนจิน นานจิน ซาน ลูโอยัง เฉิงดู กียัง เชนยัง เฮเฟ่ และอื่นๆ เหมยลี่เจียน หัวซิงตัน หมี่เย่ ไมอามิ ลอสแองเจลิส จื้อจิ๋วจินซาน บอสตัน ซิยาทู ออร์แลนโด เฟยเฉิง ลาซิเวยจี้ซี และอื่นๆ ชื่อเมืองอื่นๆของกัวเจียไม่ได้แสดงทีละชื่อ แต่ถูกแทนที่ด้วยตัวอักษรที่ออกเสียงเหมือนกันหมด จากนั้นมีชื่อพิเศษบางชื่อ เช่นในโลกของมาเวลที่อาจปรากฏขึ้น Police T File Room Member เจี้ยวจิง เลี่ยนแบงแทน Member ใบกง จงกิ้งบูโร เลี่ยนแบงไดอาโอชาบูโร และอื่นๆ เพื่อให้ทุกคนได้สัมผัสประสบการณ์ที่เป็นธรรมชาติมากขึ้น ลองเขียนย่อหน้าด้วยพล็อตของมาเวลกัน ตัวอย่างที่ 1 ในใบกงของเหมยลี่เจี้ยนผู้จัดการ ทั่วไปแอนดรูโทรหาผู้รับผิดชอบโครงการฮักนายพลรอส ตัวอย่างที่ 2 เซียวชางปามคิดอย่างไรกับจินตนาการเหนือธรรมชาติที่ปรากฏขึ้นใกล้กับตงเต่า ตัวอย่างที่ 3 นี่คือจงหนานไห่ของหัวเซี่ย และสำนักงานใหญ่ของเรากำลังออกคำประกาศ เราจะต่อต้านอำนาจของสหรัฐอเมริกาอย่างรุนแรง ตัวอย่างที่ 4 ในครัวนรกของนิวยอร์ก ตำรวจและชาวฟิลิปปินส์มักจะสวมกางเกงตัวเดียวกันอย่างลับๆโอ้ใช่ยังมีบางสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ในโลกที่เจริญแล้วในปัจจุบัน เช่น คำสั่งนิวเคลียร์ คำสั่งขีปนาวุธ คำสั่งระเบิด คำสั่งย่อย และอื่นๆ รวมถึงปืนพกปืนจู่โจมจรวด คำสั่งมือถือ คำสั่งแก๊ส คำสั่งแก๊สน้ำตา และอื่นๆ นอกจากนี้เช่นเดียวกับบุคคลสำคัญในประวัติศาสตร์ต่างๆ พวกเขาก็ถูกแทนที่ด้วยตัวละครที่ออกเสียงเหมือนกัน เช่น ฮิตเลอร์ นโปเลียน และอื่นๆ และคำว่าทางการและลี่จิน ก็จะกลายเป็นคำทั่วไปในอารยธรรมโบราณและสมัยใหม่เช่นกัน ฉันไม่รู้ว่าคุณรู้สึกหรือไม่ว่าหลังจากเพิ่มคำเหล่านี้เข้าไป มันสับสน อย่างไรก็ตามในอนาคตในเนื้อหาหลักของ Modern Civilization คำว่าต่อต้านความกลมกลืนทั้ง 3 คำจะไม่ปรากฏบ่อยอีกต่อไป แต่จะใช้คำที่ออกเสียงคล้ายกันแทน ในขณะเดียวกันโปรดเข้าใจ ฉันด้วยผู้อ่านพบกันใหม่ในโลกหน้า